สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็สิพามาไหว้พระวัดยายร่มเนาะค่ะเนาะ ช่องสาระมาแชร์ มีคนมาขายลอตเตอรี่นำค่ะ โอ้ยภาพชัดบ่เนาะค่ะ แนมบ่ค่อยเห็น มื้อนี้เป็นวันหยุดเนาะค่ะเนาะก็เลยพามาไหว้พระ อยู่วัดยายร่ม ก็มีคนมาไหว้มาขอโชคขอพร ก็เป็นวันหยุดของทุกๆคนเนาะค่ะ เป็นมื้อพักผ่อน พาท่านผู้ชมมาไหว้พระ ขอโชคลาภเนาะค่ะเนาะใกล้เลขสิออกแล้วก็มาทำบุญกันท่านผู้ชม ก็มีพระแก้วมรกต องค์น้อยองค์ใหญ่ ท่านผู้ชมก็สามารถขอพรจากองค์พระแก้วมรกตได้เด้อค่ะ มื้อนี้ก็พามานอกสถานที่เนาะค่ะเนาะ ไหว้พระขอพร ฝั่งทางนี้ก็สิเป็นไอ้ องค์พระเจ้ารัชกาลที่ห้าเนาะค่ะท่านผู้ชม อยู่วัดยายร่มพระรามสอง ภาพชัดเสียงชัดบ่เนาะค่ะ เพิ่นก็มีศาลตายายศาล ย่านำ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแหน่เด้อค่ะเด้อ แอดพามาทำบุญไหว้พระ ก็มีคนมากราบไหว้กันหลายอยู่เดะค่ะท่านผู้ชม มื้อนี้วันหยุดเรามากราบไหว้ขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปกปักรักษา เฮ็ดกิจการการงานอิหยังก็ขอให้ ปังให้ร่ำให้รวย เฮ็ดหยังก็ให้มีโชคมีลาภ เพิ่นก็สิมี อั่น ไอ้ไข่นำเดะท่านผู้ชมสิพาไปเบิ่ง เนตรองค์ใหญ่ มันก็สิมีไอ้ไข่นำ ท่านผู้ชมอยากได้โชคจากไอ้ไข่บ่ค่ะ มันก็มีคนมาจุดธูปไว้เด้อค่ะเดี๋ยวแอดสิเอาให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อเห็นเป็นเลขอิหยังกันแปดแปดห้าเจ็ดแปดห้าเจ็ดเลขไอ้ไข่ที่เพิ่นจุดไว้ค่ะท่านผู้ชมก็ลองเก็บไป เอาให้เบิ่งซื่อๆดอกค่ะผู้ใดมักก็เก็บไปเบิ่งพิจารณาเบิ่งก็ได้อ๋อคุณก็สิเป็นทางโบสถ์เพิ่นค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะพามาเบิ่งไอ้ไข่เพื่อได้โชคลาภกันเดี๋ยวไปเที่ยววัดใดสิถ่ายให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะขอจบแค่นี้เนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมโชคดี ให้ร่ำให้รวยทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ